ครับมื้อนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดฮวกนะครับ เบ็ดฮวกอยู่ลำน้ำสงคราม ไอสาขาลำน้ำสงครามปากบัวน้อยนะครับ ลำน้ำนี้จะไหลลงน้ำสงครามครับ
หลังแรกครับหลังแรก
นี่เสียบเหยื่อฮวกมายามหลังแรกครับนี่
ตะหมานนี่บ่เหยื่อหวก
หลังแรกก็หมานเลยปรากฏน้อย
โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่มีอยู่ หลังแรกแหกหมานเหยื่อหวก โอ้ โอ้ ตัวงามอยู่ แต้มแรกครับแต้มแรก หลังสองครับ นี่ ปลานางนี่ครับเป็นเท่านี้ ตัวพอดีงาม โอ้อู้หลุดจ้อย หลุดจ้อย
ครับมาแล้ว กดใหญ่กดใหญ่ โอ้สุดยอด ครึ่งโลได้ตัวนี้
ตัวสต็อปเลย
ยัง เป็นจะได้ปะเนี่ย
ครับ ไอผลงาน เมื่อคืนนี้นะครับ กับผลงานตอนเช้า
3-4 ตัว
ก็ได้มาเพิ่มอีกครับได้มาเพิ่มอีกในปลา
นั่นแหละครับ
จน หรือปลาขจนนะครับ
เหยื่อหวก
ก็
หลุดหมด
ตัดภาพเข้าไปในครัวเลยนะครับ
พยายามช่วยเลย เอาซ้ำนี้ก็ได้ครับ
แกงปลาครับ แกงปลาหอมๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
นี่หมด
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ยูฮูยูฮู